เพราะว่าเราคั่วกับกระทะนะคะ มัน <coughs> เราต้องให้น้ำแห้งก่อน พอน้ำแห้งหอมกับกระเทียมมันก็จะสุกพอดีค่ะ ทีนี้เราก็คั่วต่อแค่ให้เขามีกลิ่นหอมให้น้ำมันหอมระเหยออกมาจากพริกกระเทียมหอมแดงนะคะ มันจะสุกทั่วถึงค่ะ ดีกว่าเราไปจี่นะคะ สุกเร็วด้วยค่ะ รวบรัดตัดตอนนะคะ หอมละ พริกก็หอมละ แต่ก็แปะก็แปะแล้วค่ะ ป้าส้มก็ต้มกบไปอีกหม้อป้าส้มไม่กล้าให้ดูกลัวพี่ AI เขาตกใจนะคะ เดี๋ยวป้าส้มก็แกะตำเลยค่ะเพื่อนให้ดูแค่ขั้นตอนในการคั่วพริกนะคะ ทีนี้เราก็จะตำกันเลยนะคะเพื่อนป้าส้มก็จะใส่พริกกับกระเทียมป้าส้มคั่วไว้ ออกไปชูก้า โอ้ย ลูกสาวก็ได้
มาแม่ของสาวดิ
ใส่เกลือไปนิดหนึ่งค่ะ ใส่ผงนัวไป1ช้อน แล้วก็ตำตรงไหมเนี่ย ตรงไหมเนี่ย ตรง ตอนนี้ก็ตำละเอียดแล้วนะคะเพื่อน ผสมก็จะใส่อบๆลงไปเลยค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย ดูแข็งๆเอาออกนะคะ แข็งมากเลย ผสมก็แกะก้างกบออกแล้วนะคะ แกะก้างกบ <laughs> แกะกระดูกกบออกแล้วนะคะ แล้วก็จะตำค่ะ ตำให้เขาเนียนเลยนะคะ ผสมนี้เป็นครกของป้าส้มก็มีหลายครกนะคะ ครกส้มตำ ครกตำป่น ครกหิน กระทะก็มีเยอะนะคะ เป็นคนที่ชอบซื้อเครื่องครัวค่ะ มีดก็ต้องคม ครกก็ต้องดี ดูของป้าส้มตำก่อนนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ตำมาเนียน กบมันตัวใหญ่มันเหนียวอ่ะเพื่อนๆ ต้องใช้พลังงานเยอะในการตำ เสร็จแล้วป้าส้มก็จะใส่มะเขือต้มลงไปด้วยนะคะ อันนี้มะเขือป้าส้มต้มใส่กันกับกบนั่นแหละ แม่ โอ๊ยสากกระเบือคอย กล้องตกใจมะเขือเหรอคะ กล้องจ๋า จะทำอย่างนี้สิ เอาใหม่เมื่อกี้กล้องปลิว ป้าส้มใส่มะเขือเข้าไปแล้วก็ตำนะคะ ตำให้มัน เนียนเข้ากันกับเนื้อกบเลยค่ะ เพิ่มปริมาณนะคะ แต่ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเราไม่ใช่ตำมะเขือ เราป่นกบ ไม่ใช่ป่นมะเขือนะคะ ตอนนี้ก็ เนียนเข้ากันดีแล้วเนาะ ทั้งกบทั้งมะเขือแยกไม่ออกละ อันไหนเป็นมะเขือ อันไหนเป็นกบนะคะ เพราะใส่มะเขือนิดเดียวเอง 3 ลูก เสร็จแล้วป้าส้มก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มลงไปนะคะ น้ำปลาร้าต้ม ใส่เยอะๆเลยวันนี้อยาก ให้น้ำพริกมีน้ำกลมๆหน่อย แล้วก็ หมุนสากนะคะ เคล็ดลับในการ ทำกับข้าวให้อร่อยคือล้างครกล้างสากหมุนครกหมุนสากนะคะเพื่อน เคล็ดลับเสน่ห์ปลายจวกค่ะ โอ้โหขนาดใส่น้ำเยอะเราก็ยังข้นนะเพื่อนๆดูดิ กบตัวเดียว กินได้ครึ่งหมู่บ้านนะคะ กินได้ ครึ่งตำบลเลย เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไป โอ้โหเป็นตาแซ่บ ป้าส้มขอชิมนิดหนึ่งนะคะ พอดีเป๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนป้าส้มจัดจานเนาะ ตอนนี้ป่นกบป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กินกับยอดฟักทองลวกผักสดมีมะเขือเหลืองด้วยค่ะ มีผักดองด้วยค่ะ ผักส้มนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของป้าส้มเลยนะคะ กินได้ไม่เบื่อค่ะ กินได้แบบวันเว้นวันเลยนะคะ อายุเยอะแล้วก็ชอบกินอะไรประเภทนี้ค่ะเพื่อนๆ กินแล้วมันสบายท้องเนาะ มันอิ่มท้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มค่ะ ป่นกบน้ำพริกกบอร่อยๆค่ะ